ช่วงสาระจานโปรดสนับสนุนโดย Nutroprex Oligo Plus
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระจานโปรดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูผัดเต้าหู้หอมหอมนะคะ แค่ชื่อก็น่ากินมากเลยใช่ไหมล่ะคะหมออ้อมก็ขอเลือกเห็ดฟางมาเป็นหนึ่งในพระเอกที่จะพูดกันในวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเห็ดฟางจะมีประโยชน์อะไรบ้าง เห็ดมีอยู่มากมายหลายชนิดเลยนะคะ ทั้งเห็ดสดเห็ดแห้งนะคะ ที่เราเอามารับประทานกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหูหนูดำเห็ดหูหนูขาว เห็ดหอม เห็ดหลินจือ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีเห็ดฟาง แล้วก็เห็ดอื่นๆ อีกหลายชนิดนะคะ นอกจากนี้นะคะ เห็ดยังมีแบบที่สวยงามเป็นพิเศษนะคะ ขึ้นตามป่า ส่วนมากเนี่ยมักจะมีฤทธิ์เมาเบื่อนะคะ ซึ่งก็เป็นเห็ดพิษนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับเห็ดฟางของเราเนี่ยนะคะ เด็กๆก็จะคุ้นเคยเป็นพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบในไส้พายนะคะ หรือในหน้าของสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ในเมนูของเต้าหู้หอมๆในวันนี้นะคะ เห็ดฟางเนี่ยมีพลังงานนะคะ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะคะ แล้วก็มีฟอสฟอรัส มีวิตามินด้วยนะคะ ก็เป็นหนึ่งในผักหลายๆชนิดนะคะ ที่เด็กสามารถเริ่มหัดกินได้ค่ะ เพราะกลิ่นไม่ฉุนสำหรับเด็กที่ทานผักยากนะคะ เห็ดฟางเนี่ยนะคะ ก็เป็นหนึ่งในเมนูหนึ่งที่คุณแม่สามารถที่จะทำให้เด็กหัดทานผักได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เห็ดฟางยังมีเส้นใยที่เยอะนะคะทำให้ระบบขับถ่ายเด็กดีด้วยล่ะค่ะค่ะการเลือกซื้อเห็ดนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกซื้อจากตัวหัวเชื้ออาหาร แล้วก็ตัดมาสดๆเลยเนี่ยนะคะ ก็ต้องเลือกที่ยังไม่บานมากเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะเห็ดฟาง ตัวกระเปาะต่างๆเนี่ยนะคะ ดูแล้วไม่เน่าไม่ช้ำนะคะ ก็จะทำให้เราเก็บเห็ดได้นานขึ้นค่ะ
ช่วง6 ขวบแรก ร่างกายและสมองมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว คุณแม่สามารถให้อาหารเสริมควบคู่กับอาหารมื้อหลัก เพื่อลูกน้อยจะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมวัยค่ะ